ต้องจับอย่างนี้ เห็นไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ มันไม่ใช่ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Train to Gu Eat EP 4 นะคะทุกคนครั้งที่แล้วนะคะ จบที่สถานีอุดมสุขนะคะ ครั้งนี้เราจะเริ่มสถานีถัดไปคือบางนานะคะ จะไปร้านไหนไปดูกันเลย ถึงแล้วนะคะกับสถานีบางนานะคะ เราจะไปที่ร้านไหนไปดูกันเลย ถึงแล้วนะคะ ทุกคนกับร้าน โต้งขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราบอกว่าเรามาถึงบางนา แล้วเราก็ดันมาแวะร้านโต้งขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ทุกคนเราอยากจะบอกว่าเราตามใจตัวเองนะคะ ทุกคนคือเราอยากกินขนมจีน ซึ่งร้านนี้นะคะ มันใกล้กับสถานีอุดมสุขนะคะ ทุกคนเราก็เดินออกมาทางออกที่3นะคะ มาที่ซอยสุขุมวิท103/2นะคะ ก็คือว่าตามใจตัวเองแล้วแหละค่ะ ทุกคนอี้ใครอยากมานะคะ ลงอุดมสุขนะคะ ทุกคนตามเรามาได้เลย ได้แล้วนะคะ ทุกคนกับ ขนมจีนน้ำยาปูนะคะทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาดูที่เมนูก่อนนะคะ โต้งน้ำยาปูในคอนเซ็ปต์รสนัวไม่เผ็ดโดดข้นเครื่องแกง ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียกะทิล้วนไม่ผสมน้ำนะคะทุกคนจริงๆก็มีเมนูแบบหลายอย่างน้ำยาปูเนี่ยมีทั้งไซส์จัมโบ้ไซส์ธรรมดาชุดเล็กชุดใหญ่ก็มีระบุว่าทานได้กี่คนอะไรเงี้ยเนาะเราก็ดูรายละเอียดได้นะคะมาตามมาดูกันได้มีทั้งของกินจริงของกินเล่นของกินจริงของกินเล่นของกินเล่นก็พวกแบบของทอดอะไรเงี้ยนะคะทุกคน ก็สามารถแบบสั่งเพิ่มเติมได้นะคะทุกคน เราจะมาข้ามมาดูที่เมนูเลยแล้วกัน นี่มาดูนี่เลย มาชิมน้ำยาปูนะทุกคนดูดิดูเนื้อแบบว่าปูเป็นปู ตัวเข้าใจคำว่าปูเป็นปูไหม ไม่ใช่แบบวิญญาณเนอะ นี่ชิมน้ำก่อนเลย น้ำยาที่ตามหามันมีความข้นของกะทิแล้วก็เนื้อปูแบบว่าชิ้นใหญ่อะทุกคน อร่อยอะ ลองชิมอีก มันจะมีแบบความเผ็ดเล็กๆแล้วก็กลิ่นกะทิอะไรเงี้ยมันมีความกลมกล่อมอยู่นะกินกับขนมจีนเลย คำนะคะทุกคนเส้นหนึ่ง น้ำยาปู นี่โอ้ยเดี๋ยวกิน เดี๋ยวแถมผลไม้เดี๋ยวแถมผักไปด้วย ทุกคนคือจริงๆผักเยอะมากเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวหนึ่งคำเราก็จะใส่เท่านี้ไปก่อนเนาะไม่งั้นมันแบบว่ามันจะเต็มปากเลยนะคะทุกคน เริ่มเลย ขนมจีนที่ตามหาอยู่นี่นี่แหละทุกคน อร่อยอ่ะ น้ำอร่อยกินขนมจีนที่ดีอ่ะคือน้ำยามันต้องอร่อยไงอันนี้ก็คือแบบ สุดยอดมากมาชิมได้อันนี้น่าจะแบบว่าถ้าอยากเผ็ดก็คงต้องเติมเนาะแต่ว่าเราว่ารสชาตินี้มันก็โอเคแล้ว สถานีต่อไปสถานีแบริ่งนะคะทุกคนเราขอแทรกเนื้อหาก่อนนะคะทุกคนก็คือว่าจริงๆสถานีนี้เนี่ยถ้าทุกคนมาตอนเย็นเนาะประมาณ4 โมงเนี่ยก็มาเที่ยวที่ตลาดแบริ่งได้นะคะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยเทปของเราเนี่ยเป็นเวลา เที่ยง 15นะคะทุกคนเหมือนทำภารกิจเราก็เลยจะเลือกหนึ่งร้านที่มันเปิดตอนกลางวันมาให้ทุกคนนะคะนั่นก็คือเราจะพาไปคาเฟ่สุดชิคเสพงานศิลป์แล้วก็นั่งจิบกาแฟได้ด้วยนะคะทุกคนไปดูกันเลย ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าร้านของร้านคาเฟ่สุดชิคจิบกาแฟเสพงานศิลป์นะคะทุกคนที่ร้าน XXXYYY Coffee นะคะทุกคนเรานี่มาอยู่หน้าร้านกันแล้วเข้าไปกันเลย ทุกคนนะคะเข้ามาในร้านกาแฟ XXXYYY Coffee แล้วนะคะทุกคนซึ่งร้านนี้นะคะเขาจะมีนิทรรศการงานศิลปะนะคะแล้วก็เป็นร้านเครื่องดื่มขายกาแฟเนาะแล้วก็มีเครื่องดื่มที่ไม่ใช่แบบกาแฟก็คือ non coffee เนาะถ้าเป็น งานนิทรรศการเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนนะคะด้านล่างเขาก็จะเป็นขายอาหารนะคะทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะสั่งมา2เมนูนะคะก็จะมี Warp Stone Punch แล้วก็ Ice Chocolate นะคะซึ่งอันนี้นะคะ กลิ่นหอมมากลองดมดู แล้วก็สีสวยมากเลยค่ะทุกคนซึ่งไม่ค่อยตรงธีมเท่าไหร่แต่ก็ได้เพราะเราแบบเน้นความสดชื่นนะคะทุกคนซึ่งอาหารของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ใช่อาหาร เครื่องดื่มของเขานะคะก็จะเริ่มต้นอยู่ที่80 บาทขึ้นไปนะคะทุกคนถ้าใครอยากมานั่งทานกาแฟหรือว่าจิบเครื่องดื่มเนี่ยแล้วก็เสพงานศิลป์ไปด้วยเนี่ยก็สามารถมาได้ที่นี่นะคะทุกคน XXXYYY Coffee นะคะทุกคนชิมชิมชิม มันจะขาด moment ชิมไปได้ยังไง คือมันเขาจะหอมกลิ่นพันเนาะก็จะแบบว่าอมเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ไม่ได้หวานไปพอแบบผสมแล้วแบบบวกกับน้ำแข็งอ่ะทุกคนรสชาติมันพอดีกินแล้วแบบสดชื่นเวอร์ ค่ะทุกคนเราก็ขึ้นมาที่ชั้น2นะคะเขาจัดนิทรรศการที่มีชื่อว่า That's Kinda Pen นะคะดินแดนปากกาที่ให้เขียนได้ด้วยทุกอย่างนะคะทุกคนนี่เขาก็มีนิทรรศการแบบวาดด้วยปากกาต่างๆติดเข้ามานะคะทุกคนเขียนได้ไหมเนี่ย นี่ เฮ้ยจริงๆเราน่าจะวาดได้นะเขามีเทปให้ด้วย เนาะ เดี๋ยวเราวาด รายการเราลงนี่ไหม
ดีดี ลองลอง
เราเขียนไหม เขียนชื่ออะไรกัน เนาะสุดแค่นี้เรา เพิ่มเติมนะคะทุกคนตอนแรกเราเห็นโต๊ะนี้ใช่ไหมแล้วเราก็นึกว่าเอ้ยอันนี้เขาวางโชว์หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ไหนได้มันเป็นปากกาทุกคน ดีไซน์เวอร์เนี่ยเห็นไหมอันนี้น่าจะวาดแบบพร้อมกันได้แบบหลายๆสีเลย นี่อันนี้ดีไซน์แบบนี้เราก็นึกว่าแบบมันแบบของโชว์ ค่ะทุกคน อยากมาเที่ยวอะไรที่มันเก๋ๆก็ตามพวกเรามาเที่ยวได้นะคะ ต่อไปสำโรงค่ะทุกคนสำโรงนะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวฟาร์มฟาร์มเราเอง cafe and Restaurant ไปเที่ยวฟาร์มกันค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนกับ Our Farm ฟาร์มเราเองนะคะทุกคนถ้าใครจะมานะคะจาก BTS สำโรงนะคะทุกคนแนะนำให้นั่งวินหรือว่านั่งแท็กซี่มานะคะทุกคนเพราะว่าอยู่ในซอยที่แบบค่อนข้างลึกพอสมควรนะคะทุกคนถ้าอยากมาเก็บบรรยากาศฟาร์มนะคะซึ่งร้านเนี่ยจะเปิดจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะปิด วันพุธนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงดูกันเลย ทุกคนคะในนี้เนี่ยก็คือมีที่เยอะมากเนี่ยจริงๆอ่ะเราเข้ามาเรารู้ผังได้เลยนะนี่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง มีคาเฟ่ก็คือโซนแรกมีโซนศิลปะแปลงผักสวนครัวกิจกรรมน้ำเต้าหู้ก็คือทำน้ำเต้าหู้แหละปลาหาดชายหาดทรายปลาหาดใบปลาชายหาด หาดทราย นาขันบันไดโรงเลี้ยงไก่สถานีน้ำหมักชีวภาพ ห้องน้ำสวนสัตว์โรงเพาะไส้เดือนนะคะทุกคนแบบกิจกรรมเยอะเพิ่มเติมนะคะทุกคนเขาก็จะมีเวิร์กช็อปด้วยนี่เห็นไหมก็จะมีงาน art ก็คือวาดรูปศิลปะประมาณ150 บาทเนาะแล้วก็มี canvas take home อันนี้เป็นอะไรไม่แน่ใจ250นะคะทุกคนแล้วก็มีทำสบู่200 บาทนะคะเด็กนะคะถ้าผู้ใหญ่ก็250ทำแต่งหน้าพิซซ่าหรือทำพิซซ่าอะไร450 บาททำบราวนี่ด้วย500แล้วก็มีการทำเค้กด้วย650 บาทนะคะทุกคนกิจกรรมแบบเยอะมากคิดว่าถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์น่าจะคึกคักนะคะทุกคนไปดูบรรยากาศได้เลย ทุกคนคะจริงๆอ่ะมีเมนูแบบเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนมีทั้งข้าวทั้งอารมณ์เหมือนชา มีกาแฟอะไรเงี้ยก็จะมีเขาจะมีเมนูแนะนำเมนูประจำร้านอะไรเงี้ยนะทุกคนก็สามารถมาดูได้อ่ะอย่าง example ก็ได้ถ้าแบบเป็นดาวเขาจะแบบซีซ่าสลัดเงี้ยยำฟาร์มเราเองน่าจะเป็นแบบสูตรของเขาอะไรเงี้ยมีเมนูต่างๆมากมาย ให้เราได้เลือกนะคะทุกคนซึ่งวันนี้เราก็จะสั่งอะไรดีไหมคะเป็นไฟค่ะ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบอยากนั่งชิลๆเงี้ยเราก็ต้องแบบกินเฟรนช์ฟรายไหมเพราะว่ามันเป็นของทานเล่นที่แบบว่านั่งชิลๆได้ทุกคนแล้วก็เติมน้ำหวานเติมน้ำตาลในเลือดนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าแบบเราไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นของที่มันแบบว่ามันกินได้เรื่อยๆอ่ะ แล้วก็มานั่งชิลเหมาะกับบรรยากาศมาก อ่ะ นี่ต้องจับอย่างนี้ เห็นไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ มันไม่ใช่ มันต้องจับเขาต้องจับอย่างนี้ค่ะทุกคนแล้วเราก็ให้น้องงี้ นี่ อันนี้นี่นี่นี่ ใน mini zoo นะคะทุกคนก็จะเราก็จะเห็นนก ตรึงแล้วก็มีกระต่ายมาดูน้องกระต่าย ทุกคนน้องกระต่ายดูดิมีมองด้วยนะ น้องกระต่ายจะอยู่ประมาณแบบ2กรง เผลอๆนะ มีไก่ด้วย <laughs> แล้วก็มีเม่นจะอยู่เม่นจะอยู่ฝั่งนู้นไปดูเม่นกันไหมแต่ว่าฝนตกแบบนี้ต้องแบบระวังลื่นนะทุกคนตอนนี้เหมือนพาทุกคนมาอยู่ป่าเลยอะ <laughs> ไปดูนะ กรุณาเดินบนหินเพราะอาจจะลื่นต้นมอสได้ ที่เขามีก็คือมีเป็นเม่นแคะนะคะทุกคนแต่ว่าน้องอ่ะแอบอยู่ในนั้นอ่ะ น้องเขาแอบอยู่ในบ้านอ่ะเพราะว่าฝนตกไงใครๆเขาก็อยากนอนเราก็อยากนอนทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา เห็นไหม 3:24เราเพิ่งอยู่สถานีที่3จริงๆเป้าหมายเราเนี่ยประมาณ6ทุกคนคิดว่าเราจะได้ไปต่อไหมแล้วก็ตอนนี้ฝนตกด้วยแล้วก็ร้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าด้วยทุกคนคิดว่าเราจะไปทันไหมคะติดตามได้เลยค่ะ สถานีต่อไปปู่เจ้านะคะทุกคนหลังจากที่ฝนหยุดแล้วฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะคะทุกคนก็คือร้านที่เราจะไปปิดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 4:15 นะคะทุกคนร้านปิดประมาณ 3 โมงนะคะร้านที่เราจะไปนั่นคือข้าวหมูแดงสวนหลวงปู่เจ้านะคะทุกคน เขาเนี่ยมีตำนานว่าเปิดมามากกว่า 40 ปีนะคะทุกคนเราก็เลยอยากจะไปนะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณายกสัมภาระขึ้นเหนือประตูอัตโนมัติขณะเดินผ่านขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าพอขึ้นชื่อว่าปู่เจ้าปุ๊บเราก็อยากจะไปอะไรที่มันเป็นแบบของดีของที่นั่นนะคะทุก
Attention, please lift up your belongings when passing through the automatic gate.
คน อีกอย่างแถมให้นะคะ ทุกคนสถานี สำโรงเนี่ยก็จะ สามารถเดินทางไป ที่ข้าวหมูแดงใกล้กว่าเหมือนกันนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยเราจึงขออนุญาตข้ามสถานีนี้เพื่อไปสถานีช้างเอราวัณและไปทานร้านอาหารต่อไปนะคะบ๊ายบาย
Thank you.
สถานีถัดไปสถานีช้างเอราวัณนะคะทุกคน ทุกคนอยากให้ทุกคนสังเกตดูนะจริงๆเราก็ไปมากันหลายสถานีแล้วรู้สึกไหมว่าแบบว่าตั้งแต่ปู่เจ้ามาไซส์ของป้ายมันจะเล็กลงปกติมันต้องเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้คืออยากบอกทุกคนเฉยๆนะว่าสังเกตเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ <laughs> แค่นี้แหละค่ะทุกคนต่อไปนะคะสถานีช้างเอราวัณเราจะพาทุกคนไปกินซูชิไหมถามว่าไปกินซูชิไหมไม่ใช่ร้านชื่อซูชิไหมค่ะไปเลย มาถึงแล้วนะคะทุกคนที่ร้านซูชิไหมนะคะทุกคนที่ BTS ช้างเอราวัณเนี่ยเราต้อง ออกทางออกที่3นะคะทุกคนแล้วก็ออกมาทางฝั่งเขาก็จะชี้อยู่แล้วแหละว่าเป็นทางฝั่งตลาดนัดนะคะทุกคนแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆ แล้วก็เข้าซอยเข้ามานะคะแล้วเดินเข้ามาลึกพอสมควรเหมือนกันถ้าใครขยันเดินเนี่ยก็เดินมาได้ถ้าใครจะนั่งวินก็นั่งวินมาได้นะคะทุกคนร้านก็จะอยู่ตรงนี้เลยหน้าร้านจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน จะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยนะคะทุกคน วาตาชิวามานาเดสเอ้ยไม่ใช่ แหมมาร้านญี่ปุ่นก็ทำเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นนะคะทุกคน เราเข้ามาที่ร้านของซูชิมั้ยนะคะทุกคนเราก็เลยสั่งมา1เซตที่มันแบบสบายกระเป๋าเรานะคะทุกคน ซึ่งเราก็สั่งชุดที่เป็นชุดเอราวัณซูชิเอนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นเมนู signature ของร้าน ซึ่งเราก็จะเอาเข้าธีมนะคะ เพราะว่าเรามาที่ BTS สถานีช้างเอราวัณเราก็เลยเอ้ยเราเลือกชุดนี้ดีกว่า เพราะว่ามันดูแบบมีเรื่องราวมีแบบ story นะคะทุกคนเรามาดูที่เมนูนะคะทุกคน เมนูเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยซูชิประมาณ 5 คำนะคะ ทุกคนก็จะมีแซลมอนกับปลาไหลนะคะ โดยภาพรวม แล้วก็มีสลัดนะคะ กินคู่กัน แล้วก็จะมีน้ำจิ้มสลัด เราเริ่มคำแรกเลยไหม ทุกคนไม่คิดว่าอาจจะคิดว่าเราไม่ถนัดนะ เราถนัดข้างซ้ายนะทุกคน น่าจะมีน้ำซอสด้วยอยู่ข้างล่าง เริ่มเลย แซลมอนแซลใจ อร่อย แซลมอนแบบว่า burn มาแบบขอบนอกแต่ข้างในยังเป็นแบบว่าเนื้อแซลมอนที่แบบ ไม่ได้แข็งนะ มันเป็นเหมือนแบบ เนื้อที่ถูก burn แล้วยังนุ่มอยู่ข้างในอ่ะ น้ำซอสข้างล่างอร่อยมากอ่ะ มันหวานอ่ะ อะไรนะบนเรากินหมดได้ในคำเดียวค่ะ ไม่ต้องห่วง สลัดครับทุกคนราดหมดเลยนะ จริงๆน้ำแบบนี้อร่อยมากเลย แค่เห็นก็คือคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะ นี่ต้องยำยำยำแก้มเกม หนึ่งคำ healthy ค่ะทุกคน ก็คือทั้งวันไม่ healthy แต่เพิ่งมา healthy ตอนนี้แหละ น้ำยำอร่อย เพราะว่ามันต้องเป็นรสชาตินี้อยู่แล้ว น้ำยำสลัด งาซอสซีอิ๊วญี่ปุ่น เพิ่มเติมได้ไหม เพิ่มเติมนะ นอกจากแบบว่าเป็นชุดเซตแล้วว่ามันจะมีทั้งแบบสั่งแบบเป็นคาม แล้วก็เป็นอาหารทานเล่นไม่ว่าจะเป็นทาโกยากิ หรือไม่ก็สเต็กก็มีนะทุกคน แล้วก็มีน้ำต่างๆมากมาย ถ้าใครอยากมาเนี่ยเราก็มีอาหารที่มันหลากหลายกว่านี้มากมายนะทุกคน มาตามเราได้นะคะ จุดหมายปลายทางของ EP นี้นะคะ EP 4 นะคะทุกคน โรงเรียนนายเรือนะคะทุกคน เป็นสถานีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกนึกว่าตัวเองจะมาไม่ถึงด้วย เพราะว่าตอนที่เราอยู่สำโรงอะคือฝนตกอะทุกคน แล้วเราก็ทำมันได้นะคะทุกคน เราจะพาทุกคนไปร้านเบเกอรี่นะคะทุกคน ไปดูกันเลย ถึงแล้วนะคะทุกคนร้าน Bakerlicious นะคะทุกคนเขาจะบอกว่าทุกอย่าง 35 3 อย่าง 100 บาทนะคะ ทุกคนแต่จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด 3 ราคานะคะทุกคน 35 40 แล้วก็ 45 บาทมันแล้วแต่อย่างนะคะทุกคน ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันข้างในเลย อันนี้เป็นห่อแบบว่าน่ารักน่ารักอะเค้กชิฟฟ่อนเนาะ ทำไมเลือกอันนี้เพราะว่าชอบกินเองไงก็เลยแบบเลือกดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะเราแบบจัดเบรกไว้นะทุกคนนี่ดูเนื้อ เป็นรสชาติของชิฟฟ่อนเนาะ เนื้อขนมปังอ่ะเขาจะเป็นแบบนุ่มแบบปานกลางนะทุกคน มีกลิ่นหอมออกมาอยู่ ก็ต้องเตรียมน้ำไปด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันมีโอกาสติดคอได้อยู่ แต่ว่ารสชาติสมราคาค่ะ เค้กไส้ทูน่าทุกคนสิ่งที่มาอย่างแรกเลยนะตั้งแต่เปิดกล่องก็คือได้กลิ่นทูน่า เบอร์เกอร์จิ๋ว อันนี้ให้2คำหมด นี่ดูไส้ข้างในดีกว่า2คำหมดกันทุกคน เฮ้ยไส้ทูน่าอร่อย ขนมปังนุ่ม ไส้ทูน่ามันเหมือนมันมีแบบ แครอทด้วย <laughs> มันมีแบบแครอทด้วยนะ2คำหมดอันนี้อร่อย เค้กใบเตยนะคะทุกคน ทุกคนแบบว่า ต่อคำอ่ะมันดีตรงที่ว่ามันชิ้นเล็กอะมันกินง่ายมันแบบ มันหยิบกินได้แบ่งคนอื่นก็ได้นะจริงๆแบ่งตากล้องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ <laughs> แต่ตากล้องยังไม่กินหรอกถ่ายรูปทำงานก่อน <laughs> อันนี้ให้กี่คำหมดคะ คำเดียว คำเดียวคำเดียวไม่น่าไหว2คำหมด วิปครีมนุ่ม แล้วก็เค้กอ่ะหอมใบเตย2คำหมด อันนี้อร่อยสมที่เขาแนะนำนะคะทุกคน เค้กส้ม ทำแบบ ทรงน่ารักอ่ะ หอมส้มมาก ทุกคนคือเราอ่ะไม่ชอบกินเค้กส้มเลย เราเดี๋ยวจะมาดูว่าคนไม่ชอบกินเค้กส้ม <laughs> จะเป็นยังไง ทุกคนคือเราอยากบอกว่าที่มันเป็นเค้กส้มอ่ะมันไม่ได้แย่อย่างที่แบบในหัวคิดไว้อ่ะ อันเนี้ยรสชาติมันกินได้อ่ะ มันหอมส้มด้วย แล้วเขาก็ใส่มาข้างบนแบบไซส์ประมาณนี้นะ ไม่ได้แบบลงลึกมากอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวขนมปังตรงเนี้ยมันนุ่มมากอ่ะ เรารู้สึกว่าเรากินได้ ทุกคนอาจจะคิดว่าเราโกหกเดี๋ยวเราจะหมดคำนี้ให้ดูเลย เค้กส้มก็กินได้ค่ะทุกคน ทุกคนขอสรุป EP นี้นะคะ EP 4 ของเราในเส้นของ BTS บางนาจนถึง BTS โรงเรียนนายร้อยนะคะทุกคน โดยที่แรกเราไปที่ BTS บางนาเนี่ยเราเลือกที่ร้านโต้งขนมจีนน้ำยาปูนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเราจะเดินทางจริงๆเนี่ยเราเดินทางจาก BTS อุดมสุขเราจะสะดวกกว่าแล้วก็จะใกล้กว่านะคะทุกคน อันนี้ขอวงเล็บไว้ให้ทุกคนนะคะ ถัดมาที่สถานีแบริ่งนะคะ เราไปที่คาเฟ่สุดชิคไปชมงานศิลป์แล้วก็ จิบกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มนะคะทุกคนที่ร้าน XXXYYY Coffee นะคะทุกคน ถัดมานะคะที่สถานี สำโรงนะคะ ทุกคนสำโรงเนี่ยเราพาทุกคนไปเที่ยวฟาร์มนะคะ ที่ร้าน Our Farm ฟาร์มเราเองนะคะทุกคนแล้วก็ไปดู mini zoo นะคะ ทุกคนมีนก มีกระต่าย มีเม่น แล้วก็มีน้องเต่านะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ถัดมาที่สถานีปู่เจ้านะคะ ทุกคนปู่เจ้าเนี่ยเรา plan ไว้ว่าเราจะไปร้านหมูแดงนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราดันติดฝนแล้วก็มาไม่ทันในเวลาบ่าย 3เราก็เลยจึงไม่ได้ไปนะคะ แต่ว่าเรา plan ไว้ว่าร้านหมูแดงถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราก็อาจจะไปร้านหมูแดง สวนหลวงปู่เจ้านะคะทุกคนสถานีช้างเอราวัณนะคะ ทุกคนเราก็ไปแวะที่ร้านซูชิมั้ยนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าถ้าใครลอง search ว่าหาที่เที่ยวที่ BTS ช้างเอราวัณเนี่ยเราก็จะ เห็นอันเนี้ยมันแบบว่าเป็นที่แบบหลักๆ ที่เราจะเจอเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้กินชุดเซ็ตชื่อว่าเอราวัณด้วยนะคะ ทุกคนเราก็เลยถัดมาที่ BTS โรงเรียนนายร้อยนะคะ ทุกคน BTS โรงเรียนนายร้อยเนี่ยเราก็เลือกร้าน Bakerlicious นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นร้านที่ทุกอย่าง 35 บาท แต่จริงๆ เนี่ยเขาเขียนโน้ตไว้หน้าร้านนะคะ ทุกคนเขาบอกว่ามีประมาณ 3 ราคาตั้งแต่ 35 40 45 นะคะ ทุกคน โดยที่ 3 อย่าง 100 บาทนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จบที่จุดหมายปลายทางของ โรงเรียนนายเรือนะคะ ทุกคนแล้วอยากบอกทุกคนว่าจริงๆอ่ะเราก็ไม่นึกว่าเราจะมาแบบจบที่ BTS สถานีนี้นะทุกคนเพราะว่าฝนมันตกเนาะสุดท้ายเราก็ทำมาได้นะคะทุกคนถ้าใครอยากตามคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนคลิปต่อไปมันก็ต้องพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนค่ะบ๊ายบาย